เหนื่อยไหมเนี่ย ตะโกนเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย อ้า มา มาเออเออ เออ ไหนหันมามองแม่ดิ เออ เออ โอ้ยโอ้ยกระตะเกียกตะกายโอ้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 ย ระวังหัว
มาติดเรียวเลยอะค่ะ
เหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อย
อ้าว เดี๋ยวหายใจไม่ทัน เดี๋ยวหายใจไม่ทันนะ ว้าย
อะไร
เบรกไม่ทันเลย
อืม
เอาใหม่เอาใหม่เจ็บก้นไหมล่ะ จับเลย พักเหนื่อยก่อนก็ได้นะลูก แฮม แฮม โอ้ย โอ้ย ขวาอ้า อ้า จับมือกันหน่อย เบรกท่อนี้เบรกท่อนี้เบรกท่อนี้โอ้ยเบรกท่อนี้สินี่นี่ท่อนี้ท่อนี้ เฮ้ เอาลงมารวดเดียวเลย ว้ายอย่าเบรกเบรก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยอมยังยอมยัง
ยอมยอม
ยอมยังโอ้
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ย ยอมไหมยอมไหม
ยอมยอมยอม
ยอมไหมยอมไหม
ยอมแล้วยอมแล้ว
<laughs> ไม่ต้องรีบลูกเรื่อยๆเอาไม่แย่แล้วไม่แย่แล้วเอามาเลยลงมา ม้วนเดียวจบเลยลงมาแม่รออยู่มา มาค่ะ
บายบาย
เอา
ติดอยู่ไง เอาไปไม่ช่วยดูล่ะ หนูติดอยู่กับโบงเนี่ย
ไม่เอาแม่ขึ้นไม่ได้แม่ตัวใหญ่
ไม่ขึ้นมาสิ
ไม่เอามันสำหรับเด็กลูกเดี๋ยวแตก ว้าย
เร็วเร็วยอมแล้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 ว
ไหนอยู่นิ่งๆพักเหนื่อยก่อนนอนพักเหนื่อยหายใจเข้าหายใจออก เออ เออพักเหนื่อยค่อยเริ่มใหม่เราจมูกบานแล้วหายใจเข้าหายใจออกไม่ทันแล้ว อืม อืมค่อยๆขึ้นไป <coughs> ไม่ต้องรีบ
แม่ขาแม่ขาหยิบกับตรงนี้สิ
ไม่
ผีหลอกอะ
อ๋อ เอาลงมา อ่า ลงมา ลงมาละ ลงมาเร็วลงมาเลยทีเดียวเร็ว ดูเด้ย